สวัสดีค่ะ อรุณีพรหมชัย ประธานบริษัท Natural Soap Base จำกัดค่ะ บริษัท Natural Soap Base ของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดลำพูน เริ่มมาตั้งแต่ เก้า ปีที่แล้ว เราเน้นที่จะผลิตวัตถุดิบสำหรับทำสบู่จำหน่าย ให้กับโรงงานผลิตสบู่ รวมทั้งลูกค้าทั่วไป พอเราเริ่มผลิตได้จำนวนมากขึ้น และด้วยความมั่นใจในคุณภาพและศักยภาพของเรา เราก็เริ่มที่จะรับผลิตสบู่ โอ อี เอ็ม ให้กับแบรนด์ต่างๆ ซึ่งตอนนี้มีทั้งแบรนด์ภายในประเทศต่างประเทศมากกว่า ห้าสิบ แบรนด์ที่ไว้วางใจให้เราทำงานให้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีลูกค้าจำนวนมากที่ให้เราช่วยออกแบบสบู่ และเริ่มต้นทำแบรนด์ของตัวเองกับเรา บริษัท Natural Soap Base โดยธุรกิจหลักแล้วเราผลิตเบสสบู่ หรือที่เราเรียกกันว่าหัวเชื้อสบู่ ซึ่งลูกค้าสามารถนำไปต่อยอดผลิตเป็นสบู่ในแบรนด์ของตัวเองได้ค่ะ โดยเรามีเป้าหมายสำคัญก็คือ สร้างรายได้ให้ยั่งยืนให้กับลูกค้าของเรา ลูกค้ารวยเราก็รวยด้วย รวยทั้งรายได้ รวยทั้งความสุขค่ะ ปัจจุบันบริษัทของเราก็ได้รับการรับรองมาตรฐานในระดับชาติและระดับสากลค่ะ มาตรฐานเหล่านี้เป็นเครื่องการันตีของคุณภาพของบริษัท เราคือผู้ผลิตสบู่และเครื่องสำอางอย่างมีคุณภาพและครบวงจรค่ะ
นอกจากเราจะจำหน่ายวัตถุดิบและอุปกรณ์สำหรับทำสบู่แล้วนะคะ เรายังมีการรับทำ โอ อี เอ็ม หรือว่ารับทำแบรนด์ด้วยสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะให้เราผลิตสินค้าในลักษณะของ โอ อี เอ็ม จะบอกว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะ แค่สี่ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ติดต่อเราเลือกสูตรที่ใช่ จ่ายค่ามัดจำ รอดำเนินการ หลังจากนั้นก็รอรับสินค้าได้ง่ายๆที่บ้าน แค่นี้แล้วก็สามารถเป็นเจ้าของแบรนด์ของตัวเองได้แล้วนะคะ บริการอีกแบบคือ โอ ดี เอ็ม หรือว่า Original Design Manufacturing สำหรับลูกค้าที่ต้องการสูตรสบู่เฉพาะและไม่ซ้ำใคร เรามีการออกแบบพัฒนาสูตร จดแจ้ง อย. มีการออกแบบแพคเกจจิ้งและวิดีโอสำหรับลูกค้าที่จะนำไปโปรโมททำโฆษณา โดยมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นเพียง สองพันห้าร้อย บาท ถือว่ากำเงินมา ห้าพัน ก็ยังมีทอนนะคะ
สำหรับบริการอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือ Design Your Soap by Yourself ตัวนี้ก็คือลูกค้าสามารถที่จะเลือกส่วนผสม ตัวเบสสบู่ ตัวสี สารสกัด น้ำหอมด้วยตัวเอง เราจะทำให้คุณแล้วส่งเสิร์ฟไปให้คุณที่บ้านได้เลยค่ะ ในราคาที่เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าร้อย บาท คุณก็จะได้สบู่ที่เป็น signature ของคุณเองค่ะ
สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ
พวกเราทุ่มเทให้กับการทำงาน และผลิตสินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าทุกท่าน เชื่อมั่นใน Natural Soap Base แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกัน ความสำเร็จของลูกค้าก็คือความสำเร็จของเราด้วยค่ะ